เสียว
เอาละครับสารถีตัวจริงมาแล้วนะครับชมทิวหมากนะครับ บ้านผาเบียด ฮัลโหล สาธิตปีนต้นหมากนะครับ สวัสดีครับวันนี้ผมกันชาแนลอยู่บริเวณ บ้านผาเบียดนะครับรอรถ ATV ซึ่งจะเดินทางไปชม ธรรมชาติของบ้านผาเบียดนะครับ บ้านผาเบียดอำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมินะครับ บรรยากาศริมคลอง ซึ่งน้ำไหลผ่านมาจาก น้ำผุดทับลาวนะครับ ก่อนที่ผมจะไปชม วิถีชีวิตชุมชนของ บ้านผาเบียดนะครับก็จะ นั่งรับประทานอาหารก่อนนะครับ ครัวริมคลองนะครับเป็นร้านอาหาร ตามสั่งข้าวมันไก่ของชุมชนนะครับไม่ใหญ่นะครับ แต่บรรยากาศหลักล้านนะครับ ครับสวยงามตามธรรมชาตินะครับ สวยงาม บัว โอ้เย็นน้ำเย็นโอ้ยเป็นก้อนหินเลยเนี่ยก้อนหิน ต้องค่อยๆยังๆไปด้วย กลัวมันถูกก้อนหินน่ะ ลึกเลย ถ้ามีปลาก็จะเห็นปลา ตอนนี้เรารอช่วงที่เรารออาหาร ครับอาหารหลักสิบนะครับ แต่วิวหลักล้านนะครับ ตอนนี้เราก็จะ รับประทานอาหารก่อนที่จะไปชมวิถีชีวิตของชุมชนบ้านผาเบียดนะครับ ไป แซ่บๆพร้อมๆกันเลยนะครับ เราต้องเติมพลัง พูดไปด้วย ถ้า อยู่ในที่คนเยอะๆเขาจะว่ามุมมามตอนนี้น้ำไหลตลอดเลย ทั้งสามฤดู ถามเจ้าของร้านดูแล้ว บอกได้เลยว่าร้านนี้ เข้ามาจุดแรก มันจะอยู่ทางขวามือนะครับ แคบจนไม่เหลือซากเลยครับ ผมจะไป นั่งรถ ATV ไปชม วิถีชีวิตของชุมชนบ้านผาเบียดนะครับ บรรยากาศบริเวณ คิวรถ ATV นะครับ ช่วงนี้ตอนนี้เราก็รอ รถนำเที่ยว ตามคิวนะครับ
จะหนีแล้วนะ เหลือคนเดียวเองอ่ะ
ครับ
มองไปอ่ะ
กดตรงนี้ แล้วกดปุ่มสตาร์ทตรงนี้
นะครับ
อันนี้ก็คือล็อกเหมือนกัน จะให้เวลาสตาร์ทอีกทีนะ ที่ตรงนี้ โอเค ตาม
ครับตอนนี้เราก็ ขับรถ ATV เองเลยนะครับ
รถก็คันใหญ่ถนนก็แคบ
รถก็คันใหญ่
ข้างทางก็คือลำห้วย
ผมไม่ได้ขับนะครับมีพนักงานขับให้
แล้วก็ขับเป็นครั้งแรกด้วย
แล้วก็ขับเป็นครั้งแรกด้วย โอ้ ด้านข้างมีแต่ป่าอ้อยนะครับ แล้วก็ป่าดอกไม้ของ ท้องถิ่นนะครับ
ทุ่งหญ้า
ทุ่งหญ้า
ทุ่งหญ้าดอกเตา
ช้าๆนะครับ
แล้วก็ถึงถนนสุดท้ายคือหมากอะ เดี๋ยว
โอ้เกี่ยวข้าวแล้ว
เอากล้องมาถือมาถือหัวหมอก ถ่ายข้างๆอยู่โอ้
ก็ถ่ายหมดแล้ว
จุดที่หนึ่ง First Station เถียงนาน้อยคอยรัก
โอ้ภูเขา
อ้าว
ป่าข้าว ทิวหมาก ภูเขา ไม่มีทะเลนะครับ
ภูเขา มีทุ่งนา ต้นหมากมีภูเขาทั้งสองเรา วันนี้ไม่มีชาวแขกแล้ว อ๋อนี่ไงเห็นป้ายแล้ว
น้ำมันเต็มถังไม่ต้องห่วงนะครับ เขาจะปลูกต้นหมากตามคันนานะตามร่องน้ำ
หมามันขึ้นตามล็อก
ร่องน้ำอันนี้มาจาก
อ๋อมีสถานีซัมดูแล
น้ำผุดตับลาว
สินค้าชุมชนของเขา
มีสินค้าชุมชนนะครับ ตรงนี้
ดูทานน้ำค่ะ
ทานน้ำมาจาก
โอ้ทีมหมากน้องพี่
ผุด น้ำผุด
เรากลับมาทางเดิมได้ใช่ไหมเนี่ย
กลับมาทางเดิมแหละ
มัทฉะน่ากิน
มาแล้วนะครับบ้านผาเบียด สถานที่จริงนะครับถ่ายทำจากสถานที่จริงนะครับ ฮัลโหล
คนขับ
นักท่องเที่ยวก็เยอะนะครับขับเองนะครับรถ ATV นะครับ แต่ผมเป็นคนถ่ายทำนะครับ
เราไปทางไหนดี
ครับ
คนขับมือใหม่ดูใจกันดีๆเรา
ครับบ้านผาเบียด ตัวจริงนะครับ
เบรกมือนะคะ
อันนี้ไกด์นำเที่ยวนะครับ
เท้าแล้ว
เอาละครับ สารถีตัวจริงมาแล้วนะครับ มาแล้วนะครับ คันนี้ซาเล้งนะครับ ทิวหมากสวยๆงามๆนะครับบ้านผาเบียดนะครับ ตอนนี้กำลังฝึกอยู่นะครับ เพื่อที่จะไปสอบใบขับขี่รถ ATV นะครับ จุดบริเวณนี้บ้านผาเบียดนะครับ ทิวหมากตรงนี้สวยงามนะครับตามท้องเรื่องนะครับ โอ้โหสวยงาม เป็นทุ่งนามีข้าว นาข้าวด้านหลังมีภูเขา มีป้ายบอกนำทางนะครับ เอาตอนนี้เราก็กำลังซ้อมอยู่นะครับ นี่ครับ เอาเบรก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  ไม่มีเบรกเท้านะครับมีแต่เบรกมือ
ขาอยู่นี่ เอาแล้วข้างยังไง แต่ยังว่าจังหวะลงไปแยกมัน เหยียบเจ้าขา
ครับบรรยากาศ บ้านผาเบียด อำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมินะครับ ด้านนี้จะเป็นภูเขาล้อมรอบด้วยภูเขา ครับต้นหมาก ปลูก บริเวณทุ่งนาตามคันนา เลาะลำน้ำที่ไหลมาจาก น้ำผุดทับลาวนะครับ วันนี้นักท่องเที่ยวเยอะนะครับ มาชมบรรยากาศ เป็นธรรมชาติ สำหรับทริปนี้ ผมกันชาแนล มาเที่ยว พาท่านผู้ชมมาเที่ยวชมธรรมชาติ ที่สวยสดงดงาม เราก็จะไปเรื่อยๆนะครับ สวยงามครับ ท่านผู้ชมที่ กำลังจะมาชมหรือมาชมแล้วก็ ไม่ผิดหวังนะครับ เรามีรถนำเที่ยวมี บุคลากรในท้องถิ่นนำเที่ยวนะครับ ราคาก็เป็นกันเอง ไม่แพงนะครับ สำหรับลำน้ำนี้ก็มาจากน้ำผุดทับลาวนะครับ ด้านข้างของลำน้ำก็จะเป็นต้นหมาก ต้นหมาก หมากนี่ก็เป็นพืชเศรษฐกิจนะครับ เสียดายวันนี้เราไม่ได้ ดูวิถีชีวิตการปีนต้นหมากนะครับ
โอโลซา
ครับตอนนี้เราก็ มาเซามีแฮงก่อนนะครับ โดยการโอลุนซ่า
โอโลซา
นี่
จากโอโลซาแล้วก็ไปเถียงนาน้อย
คนขับรถ ATV ของเราวันนี้ ประเดิมเป็นวันแรกของในชีวิต
ข้างๆผ่านจากโอโลซามาก็เป็นเถียงนาน้อย
เถียงนาน้อยก็มีนะครับ บรรยากาศดีนะครับ
จริงเวลาเราไปทะเลหรือว่าไปตรงนี้
หมานี่หมานาน
อันนั้นนะ เป็นหมาท้องถิ่นครับหมานำเที่ยว
หมาทุกที่
มัน
ชาวนานี่แหละ
เราไปไหนมันก็จะไปด้วยนะครับ อำเภอคอนสารนะครับจังหวัดชัยภูมิมี ถ้ำพญาช้างเผือกถ้ำ ห่วง อะไรนะ
ทุ่งตะไม จุฬาภรณ์
ห่วงโปเขื่อนจุฬาภรณ์
นี่เดี๋ยว
น้ำผุดทับลาวก็มี
เราหรือเรา อ๋อเราก็มี
น้ำผุดทับลาว
อุทับเราอยู่ตรงนี้อุทับเราอยู่ตรงนี้
โอ้ เดินไปชมทิวหมากนะครับ บ้านผาเบียด ฮัลโหล where you go หำฮ้อน แดดฮ้อนๆอยู่ครับตอนนี้
แต่ไม่เท่าไหร่เพราะว่ามันมี
แต่มันมีร่มเงาของต้นหมากนะครับไม่
ตอนนี้เวลา 13 นาฬิกา
ร้อนเท่าไหร่ ประมาณบ่ายโมงนะครับ
มาได้มาได้
มาได้นะครับ
อันอีก5 นาทีเราจะไปถ่ายรูปอยู่ถ้ำพญาช้างเผือกนะคะ
ครับอีก5 นาที
นานหน่อย
ตรงนี้เราค่อยกลับมาก็ได้เนาะ อันนี้นาดำหรือนาหวานเนี่ย
น่าจะดำ
นาดำเนาะ
ถ้าจะเดิน เลาะดูนี่
เป็นปลายทางกลับมาใช่ไหม
ผมว่าถ้าจะเดินเลาะดูนี่เป็นวันเป็นวันนะเนี่ย
เป็นต้นๆเราจะไปจากไกลมาใกล้
ไปอยู่
วิวสวยนะครับ ภูเขา ล้อมรอบเลยนะครับ เป็นจุดขายจุดเช็คอิน ของอำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมิบ้านผาเบียดนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามผมกันชาแนลในคลิปนี้นะครับ
ไปต่อค่ะ
ไปต่อนะครับจาก จุดชมวิว ทิวหมาก
บ้านผาเบียด
ไปทางไหน ก็ชมต่อไปนะครับ ไปแล้วไปก็ชนภูเขาเลยนะครับ โอ้สวยงามนะครับ
ต้องมาเวลานี้แหละ เดือนหน้ามาได้ตอนนี้ข้าวยังไม่เกี่ยวเขามันก็มีสองระดับ ข้าวสองระดับเลย
ข้าวอันนี้มันข้าวผสม
ข้าวเหนียวกับข้าวเจ้าอันนี้ข้างบนนี่เป็นข้าวเหนียวมันเป็นข้าวไวแสง
มันปน พันธุ์มันเป็นที่พันธุ์เพราะมัน
นี่
เขาไม่คัดเลือกไง
มันเขาเรียกว่าอะไรมันแฝง ข้าว อันหนึ่งร่วงอยู่แล้วอันหนึ่งมาปนขึ้นมาอีกมาหวาน
ต้นหมากกำลังขึ้นนะครับตรงนี้ เพื่อทดแทนที่กำลังจะหมดอายุ เรามาถึงโค้งติด ตีนเขาแล้วนะครับ ไปทางนี้ออกซ้าย มองไปข้างหน้าข้างหลังทิวหมากข้างหน้าภูเขา โอ้โหบรรยากาศหลักล้านนะครับ นี่ครับคนนำทางครับ ขับเร็วไม่ได้โอ้ยโชคดีเว้ย งูสิงงูสิง กระเป๋าเจ้าอยู่ไหน โอ้เขาก็ถอนมันเขาก็ ทำสวนทำ ยูคา เราไปวัดใช่ไหมนี่ ทิวหมากมีแค่นั้นแล้วไปวัด
ตามน้ำ
ทุ่งนา ออกซ้ายออกขวาเนี่ย
จอด อ๋อเขามา
อ๋อ
ไหนทำไมเรามองไม่เห็นพระพุทธรูป
ตรงไหนทางไปวัดไอ้ช้างเผือกใช่ไหมเนี่ย
ต้องอ้อมไปอีกทีเหรอ ทางนู้น
ใช่
ว่าต้องไปตามถนนต้องขออ้อม
โอ้ ไปทางเดียว นะครับทุ่งนา ผ่าดงหมากนะครับ เราต้องรอรถสวนนะครับเพราะว่าทางมันแคบนะครับ ไปนะครับ
พักนี่ พักอย่าง
ครับรถ ATV ของนักท่องเที่ยวก็ทะเลถลายลงทุ่งนานะครับ <laughs> จุดนี้เป็นจุดเช็คอิน ครับเอาขึ้นแล้วครับเอาขึ้นแล้วครับอ๋อ สมบุกสมบัน
เหตุการณ์นี้ก็ได้
เหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้นแล้วนะครับ ผมก็จะมาอีกทางด้านทิศตะวันตกนะครับ ขับรถ ATV มา ผ่าดงหมากมาครับเต็มไปด้วยต้นหมาก ด้านล่างก็จะเป็นลำน้ำมาจากน้ำผุดทับลาวนะครับ
ศาลา เป็นนอนเถียงนา
มีเถียงนาของชาวไร่ชาวนานะครับ อากาศเย็นสบายนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ พักนาป่าหมาก
มีลูก ต้นเล็กๆก็มีลูกไว้
ครับตรงนี้เป็นร้านค้าชุมชนนะครับ
นาเตาไหวแคมป์
คนไหนกระหายน้ำคนไหนหิวก็มีร้านค้าบริการนะครับตรงนี้ ฮักนาป่าหมากตรงนี้
สวัสดีจ้า
นาตาไหวแคมป์นะครับตรงนี้โอ้โห
ถั่วพู ดูถั่วพูไหม
แคมป์นะครับฉากหลังสวยงามภูเขา ฉากหน้าก็สวย นั่งบนรถ ATV อย่างสง่าผ่าเผยนะครับโอ้โห เสียดายไม่ได้ปีนต้นหมาก ลองดูไหม
รับมาคือกัน
ตรงนี้อะไรครับเนี่ย
ข้าวเหนียวปิ้งค่ะ
โอ้ข้าวเหนียวปิ้งครับข้าวเหนียวปิ้งครับ
มันเหลือง
ปิ้งไว้ที่โมงเช้านะคะ
มันม่วงมันเหลือง
ค่ะ
อันนี้ถั่วพูครับบริเวณทิวต้นหมากนะครับ จุดที่พักของนาเตาไหวนะครับ
ใจ
ครับหมากครับหมากครับหมากขายหมากครับ ขายหมากครับพวงละเท่าไหร่ครับแม่ค้าครับ มีกล้วยด้วยครับ ลูกละบาทนะครับ ลูกละบาทนะครับ อ๋อพวง1 ถึง 100ไหมครับ100กว่า <laughs> เป็นบรรยากาศพลาซ่ากลางทุ่งนากลาง ทิวหมากนะครับ ตลาดเล็กๆตลาดชุมชนนะครับ ของบริเวณนาตาไหวนะครับ มีทั้งหมากสดหมากตากแห้งนะครับ นี่ครับหมากแว่นหมากตากแห้งนะครับ ก็จะทำท่าเป็นการสาธิตปีนต้นหมากนะครับ ที่จริงมันต้อง มีผ้าขาวม้าผูกตรงนี้
ใส่อะไรบ้างคะ
ถอดรองเท้าก่อนนะครับ ปีนไม่ได้ ปีนไม่ได้ปีนไม่ได้
เอ้ยกูเลยเสียว เอาไป เดิน เดิน กูเสียว อ้าว
เดี๋ยวหัวสัตว์ปวดนะ
เดินเต้นกูเสียว เต้นกูเสียวเต้นไป เต้นกูเสียว ไป ไปไปเพื่อนตามตุ้นเลย เบ กูรู้ว่าเป็นนะครับ จอดจอดจอด
จอดรอเลย
มาค่ะตามมา กลับเลย จอดไปเลยไปไปไป
จอดไปได้
ไป เฮ้ยจับตูดแล้ว
สำหรับคลิปนี้บ้านผาเบียด ผาดงทิวหมากนะครับ กันชาแนลขอบคุณมากฝากกดไลค์กดติดตามผมกันชาแนล พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ Hello, where you go? ครับ ไม่แพงนะครับ ต้นหมาก หมากนี่ก็เป็นพืชเศรษฐกิจนะครับ ฮักนาป่าหมาก
เอ้ยกูเลยเสียว
ขอบคุณผู้นำเที่ยวไกด์วันนี้ไกด์ท้องถิ่นนะครับ พร้อมกับรถ ATV นะครับ สนใจติดต่อที่ ครับ 0812714480 นะครับน้องแคทนะครับ บริการดีนะครับ ปลอดภัยถ่ายรูปให้ด้วยสนุกสนานนะครับ วันนี้ขอบคุณมาก